Radio contact with the outside.
กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมแบ็คลิสนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนดาวน์โหลด LDplayer นะครับผมอันนี้ก็เป็นโปรแกรมจำลอง Android ตัวที่ 3 แล้วนะครับผมที่พี่สอนโหลดนะครับผมก็จะมีอีกหนึ่งคลิปนะครับผมนั่นคืออีกโปรแกรมหนึ่งนั่นแหละนะครับผมที่พี่ทำไปก็มี BlueStacks นะครับผมแล้วก็ nox แล้วนะครับผมต่อไปตัวนี้ก็คือตัวที่ 3 นะครับผม EP ที่ 3 ก็คือ ldplayer นะครับผมสำหรับใครที่ ชอบโปรแกรมอื่นอย่างเช่น โปรแกรม nox หรือว่า BlueStacks ก็ลองไปดูได้นะครับผมแต่สำหรับใครชอบLDplayer นะครับผมก็มาดูกันเลยนะครับผมแล้วก็พี่จะสอนวิธีตั้งค่านะครับผมที่ดีที่สุดด้วยนะครับผม หลังจากนะครับผมที่เราเข้ามาในเว็บนี้นะครับผมที่พี่จะให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมทุกคนก็กดเข้ามาได้เลยนะครับผมก็เป็นแบบนี้นะครับผมก็จะมีให้ดาวน์โหลด ldplayer นะครับผม Android เวอร์ชันนี้นะครับผมก็สามารถกดดาวน์โหลดได้เลยนะครับผมพี่ก็จะกดเลยแล้วกันนะครับผมปึ๊บนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับผมก่อนที่จะดูคลิปนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe พี่ด้วยนะครับผมซึ่งพี่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับผมพี่ดาวน์โหลดไปแล้วนะครับผมก็คือตัวนี้นะครับผมมันดาวน์โหลดเสร็จมันจะเป็นแบบนี้นะครับผมพี่ขอยกเลิกก็แล้วกันนะครับผม เมื่อมันดาวน์โหลดเสร็จนะครับผมทุกคนก็กดคำว่าเปิดแฟ้มไปเลยนะครับผมหรือว่ากดเข้ามาที่ตรงนี้ได้เลยนะครับผม ก็มากด run double click run นะครับผมอยู่ที่ ได้ดาวน์โหลดของเรานะครับผมเมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับผม จากนั้นมันก็ขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะครับผมจากนั้นเราก็กดไปที่ ติดตั้งได้เลยนะครับผมแล้วแต่นะครับผมแต่ทุกคนสงสัยว่าบางคนอาจจะสงสัยว่าพี่ถ้าเรากดติดตั้งไปนะครับผมมันจะไปอยู่ไหนนะครับผมมันก็อาจจะอยู่ที่นี่นะครับผม อยู่ในไดซีนะครับผมทับ ldplayer นะครับผมแล้วก็ทับ ldplayer 4. นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็กดเปิดหาครับผมถ้าเกิดว่าเราจะเปลี่ยนไดนะครับผมอย่างเช่นพี่จะเปลี่ยนไดนะครับผมพี่จะเอาไปไว้ในไดดีนะครับผมจากนั้นก็กดตรงเลยนะครับผม พี่จะเอาไว้ในนี้ไดดีนะครับผม ldplayer แล้วก็ตามนี้นะครับผมจากนั้นเมื่อเรา ตั้งค่าไดเสร็จนะครับผมเราก็กดติดตั้งตอนนี้เลยนะครับผมก็กดติดตั้งไปนะครับผม มันก็จะไปติดตั้งในไดที่เรากำหนดนะครับผมก็ทำการรอสักครู่นะครับผมก็เป็นเวอร์ชัน 4.0.63 นะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นเวอร์ชันล่าสุดหรือเปล่านะครับผมอันนี้พี่ก็แนะนำอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับผมซึ่งเป็น ldplayer นะครับผมเดี๋ยวเราไปตัดไปตอนที่ ติดตั้งเสร็จเลยแล้วกันนะครับผมเมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับผมมันก็จะมีเว็บเด้งขึ้นมานะครับผมขอแสดงความยินดีคุณติดตั้ง ldplayer เสร็จแล้วนะครับผมเรากดปิดไปได้เลยนะครับผม ตอนนี้นะครับผมเมื่อเราติดตั้งเสร็จนะครับผมมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมมันก็จะมีบอกว่าลองตอนนี้เลยเราก็กดลองตอนนี้เลยนะครับผมทำการรอสักครู่นะครับผม ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมเจ้าตัวโปรแกรมนะครับผมเป็น ldplayer 4.0 นะครับผม ก็สามารถมีเมนูต่างๆนะครับผมหรือเราจะกดแสดง FPS ก็ได้นะครับผมเรากดตรงนี้นะครับผม ก็ตรวจสอบการอัปเดตเราตรวจสอบไปเลยนะครับผมว่าเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันล่าสุดยังนะครับผมตอนนี้เป็นเวอร์ชันล่าสุดเรียบร้อยแล้วนะครับผม ldplayer ล่าสุดแล้วนะครับผม เมื่อเราเข้ามานะครับผมก็จะมีโฆษณาเราก็กดปิดไปได้เลยนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม นี่ขนาดยังไม่ได้ตั้งค่านะครับผมรู้สึกถึงความลื่นแล้วนะครับผม วิธีการตั้งค่านะครับผมกดเข้ามาที่ฟันเฟืองตรงนี้เลยนะครับผมทำการ แล้วทำการตั้งค่าภาพนะครับผมซึ่งพี่นะครับผมจะแต่ง ไรหลานะครับผมก็จะตั้งค่านะครับผมเป็น1,900นะครับผมก็คือตามนี้เลยนะครับผมความชัดระดับนี้เลยนะครับผมหรือว่าให้จะปรับเป็นโทรศัพท์ก็ได้โทรศัพท์ขึ้นไรนะครับผมโทรศัพท์มันก็คือแบบรูปร่างเหมือนโทรศัพท์นะครับผมเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับผมแบบนี้แต่แท็บเล็ตนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมแนะนำว่าเป็นแท็บเล็ตนั่นแหละนะครับผมเพราะว่าเรามาจำลองเล่นเกมนะครับผมก็เปิด จอแท็บเล็ตได้เลยนะครับผมก็จะมีถึงจอกว้างนะครับจอกว้างได้ถึง 3K เลยนะครับผมอาจจะเหมาะสำหรับเกมอื่นนะครับผมอย่างเช่นเกม LOL หรือว่าเกมอื่นที่มันสนับสนุนนะครับผม อันนี้เราก็ไม่ต้องไปสนใจนะเพราะว่าพี่ไม่ได้เล่นเกม LOL หรือว่าใครเล่นก็สามารถตั้งค่าตรงนี้ได้เลยนะครับผมส่วนพี่เล่นปกติเลยนะครับผมเพราะว่าไม่ได้เล่นเกมนั้นนะครับผมแล้วก็ไม่ค่อยรู้จักนะครับผมเคยได้ยินชื่ออย่างเดียวนะครับผมหรือว่าเราจะปรับแต่งได้นะครับผมว่าเราจะเอาขนาดนะครับผมขนาดเท่าไหร่ดีนะครับผม แกน x นะครับผมแกน x นะครับผมก็แกน y นะครับผมก็สามารถตั้งค่าได้นะครับผม DPI สามารถกำหนดเองได้นะครับผมแต่พี่จะเอาค่าที่มันตั้งค่ามาให้นะครับผมนั่นก็คือ1,900ตัวนี้นะครับผม DPI ก็ประมาณนี้นะครับผมจากนั้นนะครับผม CPU นะครับผมมันจะเลือกอยู่ที่4 core แนะนำนะครับผมหรือว่าคอมใครแรงนะครับผมอาจจะมีถึงคอ8 core เลยนะครับผมซึ่งพี่จะเอาเต็มกำลังของพี่เลยนะครับผมนั่นก็คือ4 core นะครับผม สำหรับใครที่ไม่มีนะครับผมก็ไปศึกษาหาวิธีเปิดวิธีนะครับผมเพราะว่า BIOS ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับผมแต่สำหรับใครมีอยู่แล้วนะครับผมก็สามารถเลือกได้เลยนะครับผมจากนั้นนะครับผมต่อไปเลือกแรมนะครับผมแรมให้ทุกคนนะครับผมเลือกได้ตามที่เราชอบเลยนะครับผม สังเกตได้ว่าเจ้าตัว LDplayer เนี่ยนะครับผมมันสามารถเลือกได้สูงสุด6จิกเลยนะครับผมอย่างเช่นใครมีแรม8จิกนะครับผมก็แบ่งสักครึ่งหนึ่งนะครับผมครึ่งหนึ่งนะครับผมหรือว่าเราอยากให้มันแรงกว่านี้นะครับผมเราก็เอา6จิกเลยก็ได้นะครับผมเพราะว่า ก็เหลือไว้2จิกเอาไว้เปิด Google Chrome นะครับผมต้องบอกได้เลยว่านะครับผมเราตั้งค่าแบบนี้นะครับผมแนะนำว่าให้เอาครึ่งเดียวนะครับผมถ้าเรามีแรมมากกว่า8จิกนะครับผมก็เลือกเป็น6จิกก็ได้นะครับผมเลยทีนี้นะครับผมเพราะว่าเวลาพี่เล่นเกมนะครับผมพี่อยากให้โปรแกรมมันแรงที่สุดนะครับผมพี่จะปรับเป็นสูงที่สุดก็แล้วกันนะครับผมนั่นก็คือแรม6จิกนะครับผมแล้วทีนี้พี่เวลาพี่เล่นเกมนะครับผมพี่ก็ไม่ชอบเปิดเบราว์เซอร์หรือว่าเปิดโปรแกรมอื่นทับนะครับผมก็สามารถเลือก6จิกนะครับผมก็สามารถสบายๆนะครับผมคอมพี่แค่8จิกเองแรมแค่8จิกนะครับผมแต่ก็สามารถปรับได้นะครับผมแรม8จิกก็จับปรับได้นะครับผมประมาณ6จิกนะครับผมจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมจากนั้นนะครับผมให้ทุกคนกดบันทึกการตั้งค่าไปเลยนะครับผมจากนั้นก็กด restart ตอนนี้นะครับผม แล้วก็ทำการรอสักครู่นะครับผม จากนั้นนะครับผมเมื่อเรา restart โปรแกรมมาใหม่นะครับผมมันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับผมสังเกตได้ว่าไอคอนต่างๆนะครับผมจะชัดขึ้นนะครับผมเราก็ยังตั้งค่าไม่เสร็จนะครับผมเราไปตั้งค่าที่อื่นอีกนะครับผมอันนี้ตั้งค่าโมเดลนะครับผมเราจะเลือกเป็น อะไรก็ได้นะครับผมที่พี่แนะนำนะครับผมก็คือ ROG Phone 2 นะครับผม ที่ดีเลยแหละนะครับผมแรงเลยนะครับผมส่วนอันนี้นะครับผมเราจะสุ่มหรือไม่สุ่มก็ได้นะครับผม ต่อไปนะครับผม รุ่นอัตราเฟรมนะครับผมยิ่งเราปรับเฟรมสูงนะครับผมมันก็จะกินสเปคคอมเรามากขึ้นนะครับผมใครคอมที่แรงนะครับผมก็ปรับเป็น120เฟรมเลยนะครับผมแต่สำหรับคอมใครที่ไม่ค่อยแรงนะครับผมก็ปรับเป็น90เฟรมก็ได้นะครับผมจริงๆ90เฟรมนี่ก็ ลื่นมากเลยนะครับผมไม่ต้องปรับเป็นถึง120ก็ได้นะครับผมแต่สำหรับใครที่อยากจะให้มันเต็มประสิทธิภาพของมันเลยนะครับผมก็ปรับเป็น120นะครับผมพี่ปรับเป็น120ก็แล้วกันนะครับผมแล้วก็กดไปที่ตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับผมจากนั้นนะครับผมก็ตั้งค่าเกมในส่วนนี้นะครับผมแน่ใจนะครับผมอันนี้น่าจะเป็นอัตราเฟรมเกมนะครับผมพี่แนะนำว่าให้ปรับเป็น90 หรือ 120 ก็ได้นะครับผมหรือว่า 60 ก็โอเคแล้วนะครับผมแต่ 90 ก็ดีเลยนะครับผมหรือปรับ 120 นี่ก็ ดีมากเลยแหละนะครับผมพี่จะปรับมันเต็มประสิทธิภาพเลยก็คือ 120 นะครับผมคอมพี่ก็พอใช้ได้นะครับผมตัวเลือกขั้นสูงนะครับผมก็ไม่ต้องไปติ๊กอะไรนะครับผมแล้วก็ส่วน PUBG Mobile นะครับผมสำหรับใครที่เล่นก็อยากให้ภาพ PUBG Mobile มันชัดขึ้นนะครับผมเราก็ปรับเป็นการ์ดจอ 2K เลยก็ได้นะครับผมแต่พี่ไม่ได้เล่นนะครับผมพี่ก็ปรับเป็น เริ่มต้นเลยก็แล้วกันนะครับผมพี่ก็ขอไม่ปรับเนาะ จากนั้นนะครับผมก็ทำการกดบันทึกได้เลยแนะนำว่าให้ตั้งค่าเพียงแค่ตรงนี้พอนะครับผมสำหรับใครที่เล่น PUBG ก็มาตั้งค่าตรงนี้หลังจาก restart เสร็จแล้วนะครับผมเราก็กดฟันเฟืองเข้ามาดูอีกรอบหนึ่งนะครับผมว่าเราตั้งค่าตรงไหนตัวนี้เสร็จแล้วนะครับผมต่อไปก็ตัวนี้นะครับผมก็คือการตั้งค่าลำโพงแล้วก็ไมโครโฟนใครอยากให้มันออกตรงไหนแนะนำว่าไม่ต้องตั้งค่านะครับผมเอาแบบเดิมนั่นแหละดีแล้วนะครับผมแต่สำหรับใครที่จะปรับเปลี่ยนอะไรสักอย่างนะครับผมก็สามารถปรับได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นไมโครโฟนของเรานะครับผมเลือกได้เลย driver ของเรานะครับผมตัวลำโพงนะครับผมก็ สำหรับใครไม่รู้เรื่องอะไรพวกนี้นะครับผมก็กดข้ามไปนะครับผมไม่ต้องทำอะไรมันนะครับผม จากนั้นนะครับผมการเชื่อมต่อเครือข่ายนะครับผม พี่แนะนำว่าข้ามไปเลยนะครับผมไม่ต้องทำอะไรนะครับผม ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมอันนี้ก็เป็นการตั้งค่าต่างๆนะครับผม root นะครับผมจะเปิดใช้งานไหมสำหรับใครที่โปรแกรมบางโปรแกรมนะครับผมที่เรา จะใช้นะครับผมมันต้องใช้ root เราก็สามารถมาใช้ได้นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนั่นคือโปรแกรมนะครับผมเราก็ทำการล็อกอิน Play Store ได้เลยนะครับกดลงชื่อผู้เข้าใช้อะไรให้เสร็จเรียบร้อยนะครับผมทุกอย่างก็ใช้ได้เหมือนโทรศัพท์ปกติเลยก็เหมือนแท็บเล็ตหรือว่าโทรศัพท์เครื่องหนึ่งเลยนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็เราก็กดไปเช็คได้นะครับผมว่ามันเป็นเวอร์ชันอะไรนะครับผมตอนนี้เป็นเวอร์ชันAndroid นะครับผม 7.12 นะครับผมโมเดลเป็น ASUS นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม เมื่อล็อกอินเข้า Play Store นะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมก็เปิดหน้าจอแบบนี้ได้เลยนะครับผมส่วนตั้งค่านะครับผมตั้งค่าปุ่มก็อยู่ตรงนี้นะครับผมสามารถตั้งค่าได้เลยนะครับผมแต่ส่วนมากเราไม่ต้องตั้งค่าก็ได้นะครับผมเรากดโหลดมานะครับผมโหลดเกมมานะครับผมมันก็จะมีปุ่มขึ้นให้เลยนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็สามารถ แสดงรายละเอียดปุ่มได้เมื่อเข้าเกมนะครับผมแต่สำหรับใคร จำปุ่มได้แล้วนะครับผมก็สามารถติ๊กออกได้นะครับผมให้ปุ่มมันหายไปนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะใช้ LDplayer นะครับผมพี่ก็แนะนำเป็นอีกโปรแกรมหนึ่งเลยนะครับผมที่อยู่มานานแล้วนะครับผมก็มี BlueStacks นะครับผมแล้วก็ โปรแกรม nox นะครับผม ldplayer นะครับผมแล้วก็อีกโปรแกรมหนึ่งเป็นความลับนะครับผมสำหรับใครอยากไปดูคลิปอื่นนะครับผมเดี๋ยวพี่จะขึ้นตัว i ไว้ให้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับผมสอนโหลดแล้วก็ติดตั้งนะครับผมตั้งค่าตามผมเลยนะครับผมมันจะได้แรงๆนะครับผมสำหรับใครที่อยากเปิดเฟรมก็สามารถเปิดได้นะครับผมตรงนี้นะครับใครอยากดูเฟรมนะครับผมเวลาเข้าเกมนะครับผม นี่ครับผมก็จะอยู่ 86 เฟรมนะครับผมเฟรมก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับ9อะไรเงี้ยนะครับผมแต่สำหรับใครรำคาญตาก็ปิดไปได้เลยนะครับผมก็แล้วแต่เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับทุกคน
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้อง You say you're on my way but fuck you bitch don't care for กูไปสักทีไอ้สัสมึงว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูทำแต่เพลง เพราะมึง